ที่หมู่ที่สี่ตำบลบางสนอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร มีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลโดยเจ้าภาพได้นำข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนมาจัดตกแต่งหน้าหีบศพ ภายในงานพบว่าชาวบ้านจำนวนมากให้ความสนใจกับการจัดตกแต่งหน้าหีบศพที่นำเอาของกินของใช้ และมีญาติญาติร่วมกันตกแต่งหน้าหีบศพด้วยของใช้ ไม่ว่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋องผงซักฟอกน้ำยาล้างจานข้าวสารนมขนม ฟองน้ำล้างจานเกลือน้ำตาลทรายน้ำปลาไข่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำมันน้ำอัดลมสบู่และอื่นๆอีกมากมายมาประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามแทนการตกแต่งด้วยดอกไม้สด ในการจัดทำครั้งนี้ภรรยาของผู้เสียชีวิตและลูกๆหลานๆ ได้มีแนวคิดว่า งานที่ผ่านๆมาจะมีการจัดประดับตกแต่งหน้าหีบศพส่วนใหญ่จะนำเอาดอกไม้สดมาใช้ในการตกแต่ง เมื่อเสร็จงานก็ต้องเอาไปทิ้งที่สำคัญราคาดอกไม้สดค่อนข้างจะสูงมีชุดเล็กชุดกลางและชุดใหญ่แล้วแต่เจ้าภาพจะเลือกซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่น บาทแต่การนำเอาของกินของใช้มาประดับตกแต่งทั้งหมดนั้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทเมื่อเสร็จงานก็สามารถนำไปแจกจ่ายและส่วนหนึ่งก็จะนำไปแจกเป็นของชำร่วยให้กับผู้ที่มาร่วมในวันฌาปนกิจศพด้วยเนื่องจากในท้องถิ่นบ้านเรานั้นในวันฌาปนกิจจะมีของชำร่วยแจกให้กับผู้มาร่วมงาน เรียกได้ว่าได้ทั้งประหยัดได้บุญและก็ได้ลดขยะไปด้วยกัน นางสาวทิพย์ประวีกินจันทร์ซึ่งเป็นหลานของผู้เสียชีวิตบอกว่าแนวคิดการจัดตกแต่งนั้น ก็ทำไปคิดไปหลายๆคนคิดว่าจะต้องเอาอะไรมาใช้ตรงไหนเช่นนกยูงที่เราเห็นในงานศพทั่วๆไปก็จะนำเอาดอกไม้มาใช้ในการตกแต่ง แต่ตนเองก็ดัดแปลงโดยนำเอามาม่าฟองน้ำล้างจานน้ำยาซักผ้ามาทำเป็นหางของนกยูง และเอาของชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาจัดวางเรียงรายให้ดูสวยงามและก็มองว่าการจัดตกแต่งหน้าโลงศพแบบนี้จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากดีกว่าเสียเงินซื้อดอกไม้สดแล้วสุดท้ายก็ต้องนำไปทิ้งและก็เป็นภาระของวัดเปลี่ยนมาใช้เป็นของกินของใช้ในครัวเรือนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ ส่วนนายอดิศักดิ์สุขมากผลซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ดังกล่าวก็บอกว่าแนวความคิดที่จะนำเอาของที่สามารถใช้ประโยชน์มาทดแทนดอกไม้สดในการบำเพ็ญกุศลศพได้มีการพูดคุยปรึกษาหารือกับผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และก็อยากจะนำร่องในเรื่องนี้มานานแล้ว
สิ่งแวดล้อมทีนี้พวกเราเนี่ยคือในฐานะผู้นำแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือทำหน้าที่ช่วยทางศาสนาพิธีนะครับต่างๆก็เห็นว่ามันเป็นภาระแน่นอนนี่ว่าเอ๊ะมันจะกำจัดยังไงเพราะว่าดูแล้วมันยุ่งยากก็เลยมีแนวคิดว่า โดยเฉพาะเริ่มเราเริ่มขับเคลื่อนตั้งแต่พวงหรีดมาก่อนว่าเราน่าจะหาสิ่งอื่นที่เป็นประโยชน์มาใช้จ่าย สำหรับต่อเนื่องในงานหรือว่าเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นได้นะฮะแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ได้คือว่าเป็นการอุทิศบุญส่วนกุศลอย่างต่อเนื่องก็มีการ ปรับเปลี่ยนนะครับมาเป็นของใช้อาทิเป็นพวกถ้วยจามบ้างนะครับเคยมีกระทะอะไรพวกนี้หม้อแล้วก็มีข้าวสารเป็นหลานของผู้วายชนแล้วเขาก็มีร้านค้าอยู่เขาก็นำสิ่งของพวกนี้ครับมาประดับตกแต่งแล้วก็มีแนวคิดว่าของพวกนี้เมื่อเสร็จแล้วนะน่าจะยังประโยชน์ไปยังไม่ว่าจะที่วัดถ้าเกิดคุณพระคุณเจ้าจะนำไปถวายต่อให้กับโรงเรียนเลยก็ได้ประโยชน์หรือว่านะครับส่วนที่เหลือนี้ให้กับผู้ที่มาช่วยงานไม่ว่าส่วนแม่ครัวหรือว่าผู้ที่มาช่วยดูงานต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเนื่องและมันก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่เป็นภาระไม่เป็นอะไรเหมือนกับดอกไม้หรือว่าพวกที่เราเคยเคยใช้กันมาครับก็น่าจะเป็นเรียกว่าเป็นแนวคิดใหม่นะที่เราเราทดลองทำดู ก็จะเนี่ยครับส่วนหนึ่งคือเราก็พยายาม ชักชวนนะครับชักชวนในเครือญาติพี่น้องถ้าเกิดว่ากรณีนะครับมีมีงานในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเราก็น่าจะเชิญชวนแล้วก็น่าจะสื่อไปพยายามช่วยกันกระจายไปว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะผู้นำผู้นำต้องทำก่อนพยายามไม่ว่าไปงานนะครับก็อย่างที่แต่ที่เอา ข้าวสารหรือเอาสิ่งอื่นที่เป็นประโยชน์นะครับไปเป็นพวงหรีดหรือว่าอาจจะ หน้าศพงานไหนที่เราคุยได้แล้วก็พยายามรณรงค์ช่วยกันนะครับให้มันเกิดสิ่งนี้เป็นภาพที่ว่า ต่อเนื่องแล้วก็มันได้ใช้ประโยชน์หมุนเวียนครับได้มีหมุนเวียนกันตามที่ว่าตอนนี้รัฐบาลเขาก็มีการรณรงค์เรื่อง บี ซี จี โมเดลนะครับไอ้สิ่งนี้มันน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ Top News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย